ผู้ข้าหมอลำแจ่มนภา ขอกราบนมัสการท่านหลวงปู่หลวงพ่อ พร้อมด้วยสามเณรทุกรูปทุกองค์ ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ กราบเรียนท่านนายก ท่านรองนายก ท่านคุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อผู้ช่วย พร้อมโดย อปต. อสม. เกียรติ แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นบ้านใกล้บ้านไกล ที่ให้เกียรติมางานส่งสการนะคะ ของแม่จันที ซึ่งแจ่มนภาจักสิลำจบบ่จบนะคะ มันซึ้งนะคะ มันรับทำใจบ่ได้ แจ่มนภากลับมาจากงานลำ เห็นแต่ไฟมาบๆ อยู่แอ เข้าไปเบิ่งว่าผู้ใดเป็นอีหยัง ถึงแม่นแม่ทีตายว่าซั่น นอนก็บ่หลับ หลับบ่ได้ มื้อวานนี้เพิ่นก็เลยว่า แจ่มนภาเอ้ย สิเอาผัวกับมันเจ้าหาให้ ตายแล้วเจ้าก็ลำส่งวิญญาณให้มันแหน่พะนะ ก็เลยเพื่อเป็นเกียรติแก่แม่ทีนะคะ แจ่มนภาก็เลยสิลำส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายของแม่ทีชลาชัยค่ะ จันทีเอ้ย เจ้าได้ยินเสียงลำเสียงแคนขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ยองยองบ่ได้อีหล่าเอ้ย เจ้ามักม่วน อ่ะ ลำลองส่งวิญญาณ โอ้ย น้อง ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องหลาย แล้วว่าฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องหลาย อันความเป็นความตายบ่หมายพอโรจน ละบ่ว่าจน บ่ว่ารวยหรือจน มีความตายไปบ่พ้น มันวนพอ แน่ละสู่คน มันวนพอ แน่ละสู่คน น้อคุณยายเอ้ย แล้วก่อนอื่น ผู้ข้าหมอลำแจ่มนภา เพชรพลาญชัย ขอขมาวันทาน้อม แล้วขอขมาวันทาน้อม ประธานสงฆ์ทุกองค์รูป ผู้บำเพ็ญสืบไว้ คอยเหงาศาสดา ทั้งศรัทธาพร่ำพร้อมทุกหมู่เหล่าสาธุชน ที่ได้มาในงาน ในงานส่งสการในวันนี้ แนวบ่ดีบกพร่อง มีแนวเกินเกินขาด ข้าขออภิวาท นอกขอท่านจงอภัยด้วยศรัทธาเพิ่นให้มาลำส่งดวงวิญญาณคุณพ่อมีชลาชัยเจ้าภาพเฮา และด้วยศรัทธาเพิ่นให้มาลำส่งดวงวิญญาณแนวสังขารของคนบ่เที่ยงจงคงที่ถึงหรือมีดีหรือหายบ่หนีตายพ้นดอกแม่ บ่เลือกเฒ่า บ่เลือกแก่ แม่นเกิดใหม่ใหญ่น้อยกะพ่อ พ่อดอกทอกันคลายวาระนี้นั่นคือคุณแม่จันทีชลาชัยน้อแม่น้อง แม่ได้มาลาไกลแล้วบ่มีวันโกง มีไก่วงไก่เงา และนี่ไก่วงไก่เงาทั้งผัวแพงและหลานลูกความพันผูกก็เอาเอื้อเหลือไว้แต่เรื่องเรา นี่ละน้อแม่นออันสังขารของคนมันบ่ยืนอยู่ยัง มันบ่ยืนอยู่ยังมีวันแตกสูญสลายมีวันเจ็บมีวันตาย บ่อยู่ยงคงที่ แม่จันทีก็คือดามความเคยเห็นอดีตโก เสือไว้ตั้งแต่ก่อน เสียงเคยจาปากเบาแต่คราวครั้งบางบ่ตายเสียงเคยเอิ้นเอื้อยอ้ายเว้าตะเลยเฮ้ยหมอ ไปใส่น้อเอาอาญาให้สิให้จอยเหลือแต่หอยเคยกินเล่น และเหลือแต่หอยความกินเล่นทั้งความดีมีหลายส่วน แม่จันที เราเป็นคนมักม่วน และเราเป็นคนมักม่วน และเราเป็นคนมักม่วน และแม่จันทีเราเป็นคนมักม่วนงานสนุกในน้อย ได้เห็นหน้าอยู่สู่ยามไผกะใจแตกข้าม ไผกะใจกะมาข้ามบัดผู้ข่าวสูญเสียเหลือใจเด้อ ละคนเคยแพงเคยหักสิจากไกลไล่เลวเหลือแต่แววความสูญเศร้าคนทางหลังอีกครั้งหนึ่ง แม่ที่เอ๋ย ปากทางคนซาตึง ปากทางคนซาตึง คะนึงเจ้าได้เล่าหา ซุมพ่อลุงแม่ป้าได้เว้าจ่มละทมอุก เจ้าไปสุขสังมาคือไปทุกข์ บ่อวยหนีบ่มีฟื้น ในวันคืนหมอลำซิ่ง หลับพาปันฝันแต่เป็นจริง อุบัติหายมาภายหา โอ้ โอ้ย แม่ที่เอ๋ย เจ้าได้ไปฟังลำ บัดกลับมาตั้งแต่ร่าง คนทั้งข้างได้ปล่อยโฮ ละความดีมีโจโกสังบ่ซอยบันดล มาปาคนที่ตายในสะอางนอผางโอ จักเสียงโห่เสียงไห้ และจักเสียงโห่เสียงไห้ อะไรนำเจ้านี่นำเจ้านี่นำ แม่ที่เอ๋ย เห็นกันตอนหัวค่ำ บัดเดิกมาก่อนสิแจ้ง คนแย่งบอกว่าตาย ภาคอดีตก่อนท้าย แม่นแนวฝากให้จารึก แม่ที่เอ๋ย คงบ่มีวันหวนให้ม่วนยินบ่คือเขา เหลือแต่ความสูญเศร้า ละเหลือแต่ความสูญเศร้า ให้คนหลังได้ตั้งโต ลูกสามคนฝากถิ่มไว้นำพ่อ แม่ถึงคราวพาเป็นเวรของจองจำ หนีไปคนละกำภาคภพภูมิสถาน แม่ที่เอ๋ย สาธุขอให้ดวงวิญญาณ สู่สถานเมืองฟ้า เจ้าจะมาวนกัวทางเงินซานบ้านซอง อย่าไปห่วงนำของ ละซุมเคยขายแลนค้าให้ไปหน้าห่วงหลัง ให้เจ้ามุ่งหน้าตั้งไปสู่ภูมิสถานแดนวิมานฉิมพลี สืบเจริญเรื่องอา มีความสุขในแดนหน้าเป็นเทวาฟ้าโยนยอน สาธุเด้อ แต่ว่าสาธุเด้อ ขอให้บุญแล่นทอนนำอยู่สู่ที่ไหน จุ่มพี่น้องได้อายญาติมิตรสนิทกัน เพิ่นได้มาในงาน ในงานส่งสการในวันนี้ จบพิธีสงฆ์แล้ว สิเอาไฟเผาจูด เป็นการเมี้ยนข้าเจ้านำของเก่าตั้งแต่เปิด เรื่องฮ้ องสิจูบที่สรีระ น้ำกับดินลมไฟ ลมไฟสิเอาสูญเป็นมูลสิ้น แม่ที่เอ๋ย ขอให้วิญญาณเจ้าจงลอยไปในอากาศ ไปสู่ผาสาทแก้วไปแล้วอย่าห่วงหลัง โอ้ แม่จ๋า ขอส่งใจอาลัยแม่ เหนื่อยยากแท้ จงไปดีสู่ที่หมาย สู่ภพภูมิแดนสวรรค์ คือบั้นปลาย ลูกหญิงชายขอน้อมจินส่งวิญญาณ โอ้ยแม่ที่ชราชัยเอ๋ย ให้เจ้าไปดีถอนสถาพรฟ้าย้อน บุญกุศลให้แล่นพร้อมนำอยู่สู่สวรรค์ ให้ไปเนาอยู่ชั้นที่หนึ่งแม่นจากคุณเด้อแม่เด้อ สองคือดาวดึงสา สามนั้นคือยามา เทพดาเวียง มีดุสิตาพร้อมคือสวรรค์ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้าชื่อนิมมานารดี มีวิมานเป็นดังแก้ว ไปลอยล่องลองสวรรค์ ชั้นที่หกนั้นแม่นชั้นชื่อว่าปารณิน ท้าววสวัตตีคุ้มครองอยู่ในแคว้น ไปสุขแสนมีไพบูลย์พลาบุญ ให้บุญคอยส่งอยู่สู่เจ้าไปหนไหน พวกพ่อแม่น้องอ้ายฮอดมื้อแม่นเก็บอัฐิ ฮอดมื้อสันวันดี สิแต่งบุญแม่นาเจ้า อย่าให้ไปเน่าอยู่เมืองฟ้า เทพธิดาได้เห็น ชาติหน้ามีจริงแม่ ทั้งลูกต้นลูกตาลลูกท็อปทั้งสามคน ขอเกิดเป็นลูกเจ้า ขอเกิดเป็นลูกเต้าของเจ้า แม่ละสัวการเด้อแม่พี่เด้อ ไปดีเด้อ ขอบคุณค่ะ โชว์แคนจักหน่อยดูลูก
พยายามลดไมค์แคนลงอีกเด้อ ให้มันต่ำกว่านี้อีก เพราะว่าลำมันจั่งสิม่วน ลดลงบักหลายเลยล่ะ ให้พอเข้ามันจั่งม่วน พอเข้าไปนำ เออ ให้มันเคลียร์ เพิ่มคนลำ บ่ต้องใส่เอโค ลดแคนลง ให้ไปลดเสียงแคนลง มันสิถ่วมคนลำ มันสิบ่ม่วน เข้าให้ไปลดเสียงแคนลง นายก มันเสียงมันสูงกว่า เดี๋ยวบอก เอาน้ำให้กินจักเทื่อป่ะล่ะ กินน้ำ กินนม จังได๋กินนมเด้อ เอามาเลยเด้อน้ำ เอาน้ำมาให้กินเด้อ
ตบมือสวดๆ พี่น้อง จันทีเอ้ย เจ้าได้ยินเสียงลำเสียงแคนขึ้นสวรรค์สัก
เอาน้ำให้กินจักเทื่อป่ะล่ะ กินน้ำ กินนม จังได๋กินนมเด้อ เอามาเลยเด้อน้ำ เอาน้ำมาให้กินเด้อ
ตบมือสวดๆ พี่น้อง จันทีเอ้ย เจ้าได้ยินเสียงลำเสียงแคนขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ยองยองไปเลยล่ะเอ้ย เจ้ามักม่วน อ่ะ